ชามทีมนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปอะไร จะมาทำคลิป รีวิว Resource Pack สำหรับ Minecraft Version 0.15.90 นะครับผมนะฮะ Alpha Build 5 นะครับผมนะฮะ หรือ Minecraft Version 0.16.0 Alpha Build 5 นั่นเองนะครับสำหรับ Resource Pack ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ Aether PE นั่นเองนะครับผมนะฮะ ใส่ที่มารีวิวอันนี้ก็คือจริงๆก็ทำของ 0.15.90 Build 3 ไปของ Build ก่อนนั้นนะครับ กดว่าเปิดใน Build 5 ไม่ได้ก็เลยต้องมาทำใหม่นะฮะโอเคซึ่งตอนนี้ก็ทำให้มันเปิดใน Build 5 ได้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมก็จะปล่อยให้เล่นกันก่อน แล้วก็จะมาพูดรีวิวฟีเจอร์ใหม่ของ Minecraft 0.15.90 ที่มาใน Build 5 ด้วยนะครับผมนะฮะ ผมจะขอพูดที่มาของ Texture Pack นี้ก่อนนะครับผมนะฮะ โอเค Texture Pack นี้นะฮะ Map แล้วก็ Texture Pack อันนี้ถูกทำโดย Tommy82 นะครับผมนะฮะ ของ 0.8 นะฮะซึ่งก็ ผมได้เอามาทำใหม่นะฮะให้มันรองรับใน 0.15 นั่นเองนะครับใครเคยดูคลิปผมนะฮะก็ลองไปดูได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะ ซึ่งก็ได้ทำการทำให้ มันใช้ได้นะครับและทำการ port ให้มันลงใน 0.15 นะแล้วก็รวมทั้งทำให้แล้วก็ตกแต่ง map แล้วก็เพิ่มอะไรบางอย่างลูกเล่นเข้าไปอย่างเช่น dungeon นะได้มีการใส่ม็อบแล้วก็ของเข้าไปนะฮะอันนั้นใส่เองผมใส่เองนะครับผมแล้วก็ปูหญ้าบน Aether นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงความสามารถ อันใหม่มาก่อนที่มันต่างจาก 0.15 เฉยๆนะฮะก็คือนี่ผมฉากหลังนะฮะก็จะเป็นฉากแบบ Aether เลยไม่เหมือนอันเก่าที่จะเป็นฉาก Minecraft ปกตินะฮะ แล้วก็นี่จะเข้าไปดูในโลกกันนะครับผมสร้างในโลก Aether แล้วกันนะฮะนี่เข้าไปดูครับผมนะฮะ ผมจะเข้าไปดูลูกเล่นใหม่ของมันนะครับว่ามันมีลูกเล่นใหม่อะไรนะที่ผมพูดถึงไปในของบิว5นะครับ แล้วก็ โอเคครับผมที่ลูกเล่นใหม่ที่ผมจะพูดถึงนะฮะ ผมขอทำการ ตัดไม้ก่อนละกันนะครับผมนะฮะ ผมตัดไม้ปุ๊บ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  นี่ใครก็รู้ว่ามันเป็นไม้โอ๊กธรรมดาใช่ไหมแต่คราวนี้มันไม่ได้ใช้ไม้โอ๊กธรรมดาครับผมนะฮะเพราะมันคือ Sky Root Wood นะครับหรือไม้ Sky Root หรือไม้เขาเรียกว่าไม้สวรรค์นะครับผมนะฮะ ซึ่งใน mod Aether ไม้นี้ชื่อจริงมันชื่อว่า Sky Root จะขึ้นได้พบได้ตามทั่วไปใน Aether นะฮะ หรือสวรรค์นั่นเองก็นี้ก็เป็นการเปลี่ยนชื่อไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไอเทมที่พบใน Aether ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวความเกี่ยวข้องกับพวกไม้อะไรอย่างนี้แล้วก็ มีอย่างอื่นด้วยนะที่ผมเปลี่ยนชื่อไปนะฮะผมจะตัดไม้แล้วกันนะฮะโอเคตัดไม้ตัดไม้ ให้ดูนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะผมนะฮะ ในส่วนของ Skyroot ในส่วนของไม้ Skyroot สามารถ craft เป็น Skyroot Wood Plank นะครับ จริงๆมันคือไม้ Oak Wood Plank นะฮะก็คือไม้แปรรูปนั่นแหละ นี่ก็เป็นไม้แปรรูปสวรรค์นะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะ craft แล้วก็จะมีโต๊ะ craft ที่ได้จากไม้แปรรูปสวรรค์ด้วยนะครับ ใน mod มีนะฮะ โอเคทำเพิ่มก่อนนะครับ นี่ก็เป็น stick สวรรค์นะครับ หรือ Skyroot Stick นะครับผมไม้สวรรค์นั่นเอง เดี๋ยวครับ เพิ่มหน่อยนะฮะ ทำโต๊ะ craft แล้วนะครับผม นี่คือโต๊ะ craft แล้วก็วางไปก็เป็นโต๊ะ craft ธรรมดานะครับผมนะฮะ ครับของได้ตามปกตินะครับผมนี่ก็ครับเป็น Skyroot Axe นะครับ Skyroot Hoe Skyroot Pickaxe นะฮะ แล้วก็ครับอย่างอื่นได้อย่างเช่นSkyroot Bow หรือ Skyroot Chest เองก็ครับได้นะฮะนี่ Skyroot Chest Skyroot โอไม้หมดอีก แล้วก็ Skyroot Pickaxe อ่ะ Pickaxe อยู่ไหนอยู่นี่ โอเค Pickaxe นะฮะ โอเคครับ Pickaxe นะฮะ นี่ Skyroot Chest จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่สีของมันจะเป็นแบบนี้ ผมชอบสีมันนะ มันดูสวยดีนะ จริงๆก็ชอบมันเหมาะดีนะฮะ ชอบสีอันนี้ด้วย โอเค ไปขุดหินกันนะฮะ ซึ่งหินเราก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมนะฮะ จะไม่มีแล้ว cobblestone cobblestone อะไรไม่มีนะฮะ เราจะมีแต่ปุ๊บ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  Holy Stone หินศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมนะฮะHoly Stone แปลว่าหินศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ก็จะทำอุปกรณ์ให้ทำอุปกรณ์ได้นะครับผมนะฮะทำเตาเผาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะ แล้วก็โอเคจะให้ดูว่ามีลูกเล่นด้วย เอาขุดหินก่อนนะสักนิดนึงนะฮะ ขุด Holy Stone ก่อนนะพูดขุด Holy Stone เพราะมันคือหินศักดิ์สิทธิ์แล้ว ขุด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  ขุดอีกขุดอีก ขุดขุด14ละ15 16 17 18โอเคสัก18อันนะ เอา Holy Stone สัก18อันละกันนะครับผมนะฮะ นี่มาลอง craft นะผมนี่ก็สามารถที่จะ craft เป็น Holy Stone Furnace นะครับ เตาเผา Holy Stone หินศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แล้วก็ขอทำ stick เพิ่มก่อนนะฮะทำ อุปกรณ์จากหินศักดิ์สิทธิ์ได้นะฮะ นี่ Holy Stone Hoe Holy Stone Sword Holy Stone Pickaxe นะฮะ นี่เฟียวฟ้าวนะฮะ นี่ Holy Stone Slab อะไรอย่างงี้ บันไดก็มีนะฮะ กำแพงก็มี นี่เท่ โอเคทำ pickaxe ละกันนะฮะ แล้วก็ทำ ขวานด้วยนะฮะ แต่ว่าของมันไม่ได้มี ability เหมือนใน mod นะฮะ เพราะว่าเป็นแค่ resource pack เฉยๆนะครับผมนะฮะ ยังไม่เป็นขนาดที่ว่าเป็น add-on นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูAmbrosium ละกันนะ Ambrosium อยู่ตรงนี้นะฮะ มาขุดไปรอบนึงก็เลยจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะฮะ ใช่ไหม อยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวจะทำการ พาไปดูว่าผมนะฮะ ว่า Ambrosium ผมก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะ นี่ก็ขุดแป๊บนึงขุดไป แล้วก็ดินเองก็มีการเปลี่ยนชื่อนะฮะ เป็น Aether Dirt นะฮะ ดินสวรรค์นะฮะ แล้วก็มี Quick Soil ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว โอเค ขอ ขุดเจ้า Ambrosium ถึง Ambrosium แล้วก็เดี๋ยวจะพอนะผม แล้วก็จะไปเป็นครีเอทีฟว่าสรุปว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปนะฮะ โอเค เมื่อผมขุดนี้ผมนี่ ไอเทมที่ผมจะได้คือ Ambrosium Shard นะผมมันชื่อว่า Ambrosium Shard นะฮะ หรือเขาเรียกคนเรียกว่าฐานสวรรค์นะครับผมนะฮะ โอเคขุดไปนะครับ ซึ่งไอฐานสวรรค์เนี่ยมันก็คือจริงมันก็คือฐานธรรมดานี่แหละครับ ก็แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแล้วก็เปลี่ยน texture ให้มันดูเหมือน มากขึ้นเหมือนใน mod มากขึ้นนะครับผมเป็นไงคุณรู้สึกไงบ้างครับสำหรับตอนนี้ รู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากเลยพี่นั่นแหละช่างแม่งเถอะนี่หมูมีปีกด้วยเป็นไงสุดยอด หมูมีปีกโอ้จะร่วงจะร่วง โอ้ระหว่างอันนี้ก็เป็นบลูเบอรี่นะฮะ ขุดปุ๊บนะฮะ ปกติมันจะบอกว่าเป็นเมลอนใช่ไหมนี่ก็เป็นบลูเบอรี่นะครับผมนี่บลูเบอรี่กินได้นะครับแต่ตอนนี้ผมปรับเป็น peaceful ไว้เฉยนะฮะขี้เกียจ ตบ สู้รบตบตีนะครับผมนะฮะ อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งไอ Ambrosium เนี่ยก็ทำเป็นท็อตสวรรค์ได้นะฮะนี่ Ambrosium torch นั่นเองนะครับผมนะฮะนี่ให้แสงสว่างได้มันก็คือท็อตปกติแหละ ทีนี้ผมก็จะ ไปพูดถึงเกม ไอเทมส่วนใหญ่ที่ผมเปลี่ยนอื่นๆบ้างนอกจากไอ้พวกนี้นะฮะโอเค ไอเทมที่ผมเปลี่ยนชื่อก็จะมีเจ้า Ambrosium นะฮะ Ambrosium Ore นะฮะนี่รู้แล้วนะผม Zanite นะครับก็มีการเปลี่ยนหรือจริงๆ Zanite คือเหล็กนะฮะแล้วก็ Gravitite นะฮะหรือเพชรนั่นเองนะครับผมนะฮะนี่จะให้ดูผมนี่ก็คือ นี่คือเพชรนะฮะ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Gravitite Gravitite จะได้เหมือนกับใน mod นะฮะแต่ว่าจริงๆมันจะเป็นบล็อกนะฮะนี่เป็นแค่ resource pack เฉยๆไอ Zanite อันนี้เหมือน Zanite gemstone เหมือนอยู่อันนี้เหมือนอยู่นะฮะ แล้วก็มีอาหารอย่างเช่นบลูเบอรี่นี้ให้ดูแล้วนะฮะ enchant blueberry นี่ wild berry ก็คือแอปเปิลนะครับผมนะฮะแล้วก็นี่ rainbow strawberry จริงๆก็คือ enchant apple นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวให้ดูอะไรอีกดีนี่อุปกรณ์นะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์ Zanite นะฮะแล้วก็เป็น อุปกรณ์ Gravitite แล้วก็เป็นอุปกรณ์ Valkyria นะครับผมนะฮะจริงๆอันนี้ก็คือเหล็ก เพชรและก็ทองนั่นเองนะครับผมนะฮะชุดเกราะเองก็เหมือนกันนะฮะอันนี้ชุด chain ก็เปลี่ยนเป็น phoenix นะฮะ อันนี้ Zanite ก็คือเหล็ก อันนี้ก็คือเพชรนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือ Valkyria ก็คือทองนะครับผมอ่ะฮะ แล้วก็พวก chest เองก็เปลี่ยนชื่อนี่เป็น Skyroot Chest Skyroot Crafting Table แล้วก็พวก Skyroot ป้ายอะไรอย่างงี้ก็เปลี่ยนเป็น Skyroot นะฮะประตู บล็อกต่างๆก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับผมนะฮะและบล็อกที่ผมเปลี่ยนชื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกที่พบในเฉพาะใน Aether ถ้าเป็นบล็อกแบบเจอในที่อื่นๆก็จะไม่เปลี่ยนนะฮะ เนี่ยก็เมฆก็เปลี่ยนนะฮะนี่ก็เมฆก็เป็น Air Cloud นะผมจากบูเป็น Air Cloud นะฮะผมเป็นก้อนเมฆนะครับ เตียงสวรรค์อะไรอย่างนี้นะผม Skyroot Bed นะฮะ Skyroot Bookshelf อะไรอย่างนี้นะฮะโอเค ก็นี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ 0.15.90 Alpha Build 4 นะครับผมนะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ โอเคก็จบสำหรับการรีวิวอันนี้นะผมส่วนวิธีลงก็จะทำคลิปแยกนะครับผมนะฮะใครหลายคนจะลงเป็นอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ โอเคส่วนสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ชอบกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้จุ๊บ